มอดไม้หมอนช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับกับผมสิริไพบูลย์นุสิริหารครับ
ครับผมภูนาถชูชม เป็นผู้ดำเนินรายการในรายการมอดไม้หมอนครับ วันนี้คุณศิลป์อาจจะเป็นไรฮะคุณ
ผมจะรอดูว่าพี่จะพูดอะไร
อ๋อนึกว่าเมื่อคืนคุณไป
<laughs> ผมไปชอนชัยเหรอ
อ๋อนึกว่าไปเที่ยวเป่านกหวีดที่ไหนมา
เนาะผมไม่ต้องไปเป่าหรอกผมลุ้นอยู่ในใจอะไรที่ดีๆเนี่ยผมคิดในใจเสมอ
<laughs> อ่า
นะผมคิดว่าในสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็คือที่คุณต้นพูดไว้เมื่อวานไงอยู่ที่คน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันจะทำยังไงมันจะโกงจะกินยังไงก็อยู่ที่คน
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าจ่อให้กรอบดีอะไรยังไงก็ดีก็อยู่ที่คน
จริงๆเข้าใจตั้งชื่อ แล้วคนมันก็มั่ว
มั่วอยู่นั่นแหละเนี่ย
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าคนใช่ไหม
ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ อาทิตย์นี้วันนี้ <laughs> ผมก็เลยสับสนกับคุณต้นเลยนะเนี่ยคุณพาให้ผมมั่วเลยท่านผู้ชมพาคนอยู่เนี่ย
อืม
นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเมื่อมีการทุจริตแล้วที่ผ่านมาของกระบวนการสหกรณ์สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้กระบวนการสหกรณ์ไม่มีความเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรในฐานะของความเป็นการจะตั้งกระบวนการสหกรณ์มาเนี่ยเกือบ100 ปีแล้ว
อืม
กี่ปีแล้วเนี่ย90 กว่าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะดูว่าเอ๊ะเมื่อกรมส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยจัดตั้งหรือว่า จะฉลอง100 ปีสหกรณ์นี่ยังไง นะ
จริงๆผมแบบนี้นะตัวสหกรณ์เนี่ยถ้าจะพัฒนาได้ดีเนี่ยผมว่าตัวสมาชิกเนี่ยสำคัญนะ
ถูกต้อง
ถ้าสมาชิกทุกคนเนี่ยร่วมมือนะกับสหกรณ์เนี่ยผมว่าไปได้เลยผมยกตัวอย่างเครดิตยูเนียนเนี่ยนะเครดิตยูเนียนเนี่ยสมาชิกเกือบ
ฮะ ฮะ
100% ก็คือทำธุรกิจกับสหกรณ์นะ
ครับ
จะมีการเขาเรียกอะไรคล้ายๆฝากสัจจะนะทุกเดือนจะต้องเข้าไปฝากใช่ไหมทีนี้ถ้ามองย้อนกลับมาเป็นสหกรณ์ภาคการเกษตรนะสหกรณ์ภาคการเกษตรนั้นทำธุรกิจนะตั้งแต่สมมุติเลยนะซื้อจัดหาสินค้ามาจำหน่ายนะปุ๋ยเคมีอะไรเอ่ยทุกอย่างนะธุรกิจรวบรวมถ้ามีสมาชิกอยู่1,000
ฮะ อือฮึ ครับ ฮะ ฮะ
คนนะทำเหมือนเครดิตยูเนียนนะเครดิตยูเนียนค้าเรื่องเงินนะสมาชิกก็ไปฝากสัจจะทุกคนทุกเดือนแบบนี้นะ
ครับ ครับ ครับครับ
ภาคการเกษตรสมาชิกทุกคนมาทำธุรกิจกับสหกรณ์
ครับ
นะยกตัวอย่างมีปุ๋ยก็มาซื้อที่สหกรณ์นะ
อือฮึ
เงินก็มาฝากที่สหกรณ์นะรวบรวมผลผลิตก็มาขายที่สหกรณ์
ฮะ ครับ
ไอ้พันคนเนี่ยทำธุรกิจกับสหกรณ์ทั้งพันคน
ก็คือพูดง่ายๆว่าความเป็นสมาชิกสหกรณ์น่ะ
มันไปทันทีเลย
มันมี2อย่างไงคุณต้นที่ผมพูดมาตั้งแต่แรกท่านผู้ชมมาคือเป็นทั้งเจ้าของกิจการ
อืมครับ ครับ
และที่สำคัญเป็นทั้งเจ้าของและเป็นทั้งผู้ใช้บริการในเวลาเดียวกัน
ทีนี้มันมีสมาชิกเนี่ยโดยเฉพาะภาคการเกษตรเนี่ย
ฮะ
เยอะนะแล้วมาทำธุรกิจกับสหกรณ์เพียงส่วนน้อย
อือฮึ ครับ
นะบางคนมาเรื่องเดียวก็คือกู้เงินนะพอกู้เสร็จแล้วไปเลย
ก็ ที่สำคัญก็คือสิ่งที่คุณต้นพูดกันก็คือจิตสำนึกของสมาชิกไง
นะ ใช่นะมันมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะ
ฮะ
แค่มาทำนะแล้วก็หายไป
ฮะ
มันกลายเป็นว่าปล่อยให้บุคคลอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาบริหารอยู่นะแล้วทีนี้บุคคลกลุ่มนี้จะมาทำอะไรกับสหกรณ์ก็ได้
ฮะ ฮะ
ก็หมายถึงคณะกรรมการนะก็หน้าเดิมๆนะก็บริหารกันอยู่
ครับ ฮะ ครับ
นะสมาชิกก็ไม่เข้ามาทำธุรกิจทำแค่เพียงกลุ่มหนึ่งแล้วปล่อยให้อีกกลุ่มหนึ่งบริหาร
ครับ ฮะ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเกิดช่องนะ ทุจริตนะเกิดเขาเรียกอะไรความไม่เจริญก้าวหน้าของสหกรณ์
ครับ คือพูดง่ายๆการไม่พัฒนาและไม่มีความทิศทางในการพัฒนาขบวนการสหกรณ์ที่หรือองค์กรสหกรณ์ที่ยังมีอยู่อย่างที่เราได้พูดคุยกันเมื่อ2วันที่แล้วก็คือแผนไงต้น
ใช่ ถูกต้อง อืม อืม
แผนใช่ไหมแผน3ปีเนี่ยธกส.มาทำให้จัง นะครับแล้วก็แผน4ปี5ปีแผน5ปีไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมใช่ไหมฮะกรมส่งเสริมสหกรณ์นี่ก็ทำพากระบวนการสหกรณ์ทำแต่ว่าไม่ได้หยิบยกในเรื่องของแผนที่ทำนั้นมาทำ
ถึงมีแผนก็คุณสินนะถ้าสมาชิกเนี่ยผมย้อนไปที่ตัวสมาชิกถ้าสมาชิกไม่มาสนใจนะไม่มาทำธุรกิจกับสหกรณ์ไม่มาร่วมมือสหกรณ์มีแผนสวยหรูนะทุกอย่างเลยต้องทำไอ้นู่นเป็นลำดับขั้นตอน 1 2เจ้าที่ทำคณะกรรมการทำสมาชิกไม่ค่อยสนใจนะไม่ค่อยมาทำธุรกิจมันก็
ฮะ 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 ครับ คือไม่
กลายว่า สหกรณ์จะทำธุรกิจอะไรล่ะใช่ไหมมันไม่เจริญก้าวหน้ามันไม่มีเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนมูลค่าธุรกิจมันไม่เพิ่มขึ้นนะ
ฮะ ครับ
มันกลายเป็นว่ามันทำอยู่แค่มีสมาชิกพันคนนะ
กลุ่มหนึ่งฮะ
มีมาทำธุรกิจอยู่กับสหกรณ์อยู่100 คน
ฮะ
มันก็มีอยู่แค่100 คนนะใช่ไหมมาทำธุรกิจนะ
ฮะ ฮะ
พอมีปันผลนะถามว่าอีก900 คนมันก็ได้เหมือนกันนะแต่ทำไมอีก900 คนคุณไม่มาช่วยล่ะ
ฮะ
ใช่ไหมมาช่วยกันดูแลนะมาช่วยกันทำธุรกิจนะมาช่วยกันให้สหกรณ์มันเดินก้าวหน้า
ฮะ มันก็เป็นองค์ประกอบหลายองค์ประกอบนะฮะคุณต้นเพราะว่าหนึ่งคุณต้นว่าพูดถึงสมาชิกละ
ใช่ไหม อ่า
พอเมื่อเกิดปัญหาในลักษณะนี้พอถึงสมาชิกต่อไปคณะกรรมการเขาก็ต้องมีเอ๊ะทำไมอีกจะเอา900คนเนี่ยมาทำธุรกิจกับสหกรณ์ได้ คือคณะกรรมการที่ถูกเลือกตั้งเข้ามาหรือที่เข้ามาเป็นคณะกรรมการการบริหารเนี่ยต้องมีแนวความคิดละกับร่วมกันกับฝ่ายจัดการแล้วไงว่าเอ๊ะทำยังไงจะเอาอีก900คนที่ยังอยู่เนี่ย
ครับ
หาวิธีสิ
อืม
หาแนวนโยบายดึงดูดให้สมาชิกมาทำยังไง
อืม
ที่จะให้จูงใจให้มา มีความเข้าใจและมีการทำธุรกิจร่วมกันกับกระบวนการสหกรณ์
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือบทบาทนอกจากสมาชิกที่คุณต้นพูดมาแล้ว2ก็คือในเรื่องของคณะกรรมการที่เข้ามา3 ก็คือกับเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินงานสหกรณ์อยู่
ครับ อืม
ต้องเข้าไปร่วมกันคือทุกฝ่ายต้องร่วมกันละ
ก็ผมบอก
จะเห็นทิศทางของสหกรณ์ได้ดี
มีอยู่สามส่วน
ฮะ
สามคน
ฮะ
นะก็คือหนึ่งสมาชิกใช่ไหมสองคณะกรรมการ
ครับ สอง ฮะ
สามเจ้าที่คนสามคนเนี่ยนะมันจะทำให้องค์กรไปแล้วคนสามคนเนี่ยมันก็จะไปกำหนดอย่างที่คุณสินว่าเรื่องของแผนนะเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะที่ให้สหกรณ์มันมีทิศทางที่ชัดเจนนะแต่เริ่มต้นเนี่ยขอแค่คน3คนนี้ก่อนใช่ไหมสมาชิกนะคุณก็ต้องหนึ่งมาทำธุรกิจกับสหกรณ์นะ
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ อือฮึอือ ครับ ครับ
เข้าใจหลักการอุดมการณ์สหกรณ์นะช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลสหกรณ์นะคณะกรรมการคุณก็ต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการนะคุณได้รับการคัดเลือกจากสมาชิกเข้ามานะ
ครับ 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 ฮะ
คุณก็ต้องนั่งมาบริหารนะใช้ความรู้ความสามารถนะบริหารงานสหกรณ์ให้สมกับที่สมาชิกเขาคัดเลือกเข้ามานะรู้จักเสียสละนะรู้จัก
ครับ เขาไว้วางใจ ฮะ
อะไรให้เวลากับสหกรณ์นะไม่ใช่ว่า
อุทิศ เวลา
อุทิศเวลานะรู้สึกเสียสละตนเองและอุทิศเวลาแล้วนะ
ครับ ฮะ
ไอ้ฝ่ายจัดการมันก็ต้องเข้าใจนะว่าคุณบทบาทหน้าที่คุณคืออะไรนะไม่ใช่ว่าคุณจะมาครอบงำนะหรือว่าเป็นใหญ่ซะเองทั้งหมดมันก็ไม่ใช่นะเพราะนั้นคุณเนี่ยก็ต้องรับนโยบายมาจากฝ่ายบริหารนะเพราะนั้น3คนเนี่ยมันต้องเข้าใจบทบาทนะแล้วมันก็จะนำพาสหกรณ์ไปเมื่อ3คนเข้าใจบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนนะแผนต่างๆเนี่ยมันเดินไปได้ผมเชื่อนะ
ฮะ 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 ฮะ
ต่อให้นะแผนนั้นดีหรือไม่ดียังไงมันก็เดินได้นะแต่เมื่อไรก็ตามถ้า3คนเนี่ยไม่เข้าใจกันและยิ่ง3คนไม่ลงรอยกันด้วยนะ
ฮะ
ไป
ไปกันใหญ่เลย
กันคนละทิศคนละทางให้แผนสวยหรูยังไงมันก็นำพาสหกรณ์ไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะนั้นผมมองดูเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยนะในการตั้งสหกรณ์สมมุติว่าตั้งสหกรณ์ขึ้นมามีสัก20คนเนี่ย
ฮะ ก็ ครับ อือฮึ
แล้ว20คนเนี่ยนะ โอ้ยเข้าใจระบบสหกรณ์มาทุกอย่างผมเชื่อว่าไม่ต้องไอ้สหกรณ์ที่มี100คนเนี่ยผมว่าสู้20คนนี้ไม่ได้นะ
แล้วถ้าอย่างนั้นนะคุณต้นถ้าสมมติเป็นอย่างคุณต้นพูดนะก็คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าขบวนการสหกรณ์เนี่ยสามารถเจริญเติบโตทัดเทียมกับประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศเกาหลีได้เลย
ได้
ได้แน่นอนได้เท่าเพื่อนบ้านด้วยเพราะฉะนั้น
ได้ ได้เลย
ยิ่งถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาควบคุมดูแลเลย
อ่า
เอาออกไปเลยกรมส่งเสริมเนี่ยไม่ต้องเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้า3คนคือณวันนี้ถ้า 3คน
ใช่ สามคนเนี่ยมันจะควบคุมกันเองได้หมดมันจะรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเอง
ใช่เพราะฉะนั้น ถ้ามีบทบาทหน้าที่ของตัวเองแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า
ใช่
ไปได้เลย
ไอ้สมาชิกก็จะคอยควบคุมดูแลเองถูกไหมล่ะ
ฮะ ครับใช่
จริงๆผู้ตรวจสอบแทบจะหมดความหมายไปเลยนะ
ใช่
เพราะว่าสมาชิกโอ้ นี่คือองค์กรของเรานะพอเห็นมันทำอะไรนิดนำหน่อยเริ่มผิดพลาดเริ่มเข้าไปสอบถามเข้าไปดูแลใช่ไหมคณะกรรมการเข้าใจบทบาทของตัวเองว่าเราต้องมุ่งหวังที่จะนำพาสหกรณ์ให้เจริญก้าวหน้านะไอ้ตัดเรื่องทุจริตออกตัดเรื่องที่มันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องออกไปนะฝ่ายจัดการนะก็รู้บทบาทหน้าที่นะที่จะทำงานนะตามแนวนโยบายของฝ่ายบริหาร
ฮะ ฮะ ครับ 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 ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ซึ่ง3คนเนี่ยถ้ามันไปกันได้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไงถ้าลองตั้งดูสักหนึ่งสหกรณ์ไหมล่ะไม่ต้องเอาเยอะเราเอาสัก20-30 คนเนี่ย
แสดงว่าที่มาของสมาชิกก็คือตั้งแต่แรกไง
ใช่
ที่มาก็คือมีอุดมการณ์ร่วมกันมีอุดมการณ์ในเดียวกันมีความศรัทธาต่อกระบวนการสหกรณ์
คือนี่คุณศิลป์แบบนี้ ตอนแรกเนี่ยมีอุดมการณ์เหมือนกันนะมาตั้งมีอยู่ประมาณสัก20คนเป็นผู้ก่อตั้งใช่ไหม
อืม ฮะ
แต่พอหลังจากที่เริ่มรับสมาชิกไอ้ที่เข้ามาทีหลังเนี่ยมันเริ่มไม่มีอุดมการณ์หลักการสหกรณ์แล้วไงเข้ามาโอ้ยที่นี่เขาเป็นสหกรณ์กู้เงินได้
อืม อยากกู้เห็นกู้ได้เห็นเพื่อนกู้ได้ก็อยากกู้ละ
ก็เข้ามาใช่ไหม
อืม
คือคนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยมันกลายมันทำให้ระบบสหกรณ์มันเสียไป
อ่ะถ้างั้นเราพักกันสักครู่นะฮะแล้วช่วงหน้าเรามาพูดคุยในเรื่องของการ
ครับ
ไล่ระดับของการทุจริตของกระบวนการสหกรณ์กันต่อในช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับพักสักครู่ครับ
มอดไม้หมอนช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการในรายการมอดไม้หมอนนะฮะซึ่งอาทิตย์นี้นะฮะเราพูดคุยกันในเรื่องของการดำเนินงานสหกรณ์
ครับ
แล้วก็เมื่อเบรกที่แล้วเราพูดคุยในเรื่องของการทุจริตยังค้างคาอยู่เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเอ๊ะระดับของการทุจริตในกระบวนการสหกรณ์เนี่ยมันเป็นอย่างไร
โอ้มันมีตั้งแต่เล็กสุดนะอาจจะเจ้าที่
เล็กกลางใหญ่เหรอ
เจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ฮะ
อาจจะฝ่ายนั้น หยิบยืมเงินไปใช้ก่อนอะไรทำนองนี้นะ
ฮะ แล้วมันยังไม่คืน
ยังไม่คืนสมมุติว่าอาสากรนี้อาจจะยกตัวอย่างนะเก็บรักษาเงินสดไว้ได้
ฮะ
100,000 บาทนะเพราะนั้นการตรวจนับเงินเนี่ยมันไม่ได้มีเข้าไปตรวจนับทุกวันใช่ไหม
ครับ ตรวจนะทุกวันฮะ
100,000เนี่ยถามว่าวันนี้เดี๋ยวผมเอาไปจ่ายนู่นก่อนสัก10,000ได้ไหมเจ้าที่การเงินใช่ไหม
จ่ายพนันบอลก่อนนะ
มันก็ได้ไหม
อืม
ใช่ไหมเพราะมันยังไม่มีใครเข้ามาตรวจนับนะระดับเล็กๆหรือว่าไอ้ทุจริตประเภทแบบอาจจะขายของ
ฮะ อือฮึ
หรือว่า รวบรวมผลผลิต
อืม
ข้าวแบบนี้ใช่ป่ะ
ฮะ
ข้าวมันตกคุณภาพเอาช่วยป๋าหน่อยดิเอาไปสัก4
อืม
บาทนะให้ทิป4
ฮะ
บาทนะจะได้4
ฮะ
บาทนี่เล็กๆไงใช่ไหมถ้าระดับใหญ่ขึ้นไปอาจจะฝ่ายบริหารนะ
ฮะ อือฮึ
อาจจะ ประธานผู้จัดการอะไรแบบนี้นะ
อืม คณะกรรมการ
คณะกรรมการนะ
ฮะ
ทุจริต
ทำอะไรกันอ่ะยกตัวอย่าง
อาจจะ อะไร
ที่เห็นอยู่คณะกรรมการ
อาจจะในเรื่องของอะไรเดีย
ในเรื่องของการทุจริตเชิงนโยบายเอาง่ายๆเอาให้ฮอตหน่อยให้ทันหน่อยทันสมัยก็คือในเรื่องของการทำมาค้าขาย
อ่า
อย่างเช่นในกรณีเทสของถ้าเป็นในเรื่องของคณะกรรมการก็คือพูดง่ายๆว่า ให้สหกรณ์เปิดจุด
อืม
อย่างเช่นเปิดจุดรับซื้อ
อืมอืม
วัด ผู้ได้จุดรับซื้ออะไรนะ ปัจจัยทางการเกษตรและจุดรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกร
อืม อืม
นะฮะเปิดจุดรับซื้อมา พูดง่ายๆว่าแทนที่เนี่ยถามว่าณวันนี้สหกรณ์อย่างเช่นสหกรณ์ว่าเอ๊ะทำไมสหกรณ์ขายของแพง
อืม
ใช่ไหมนั่นคือวัสดุการเกษตรนะ
ครับ ครับ
ทำไมขายของแพงก็เนื่องจากว่า บริษัทเนี่ยที่ทำมาค้าขายในเรื่องของ
อืม
ทางด้านเคมีทางการเกษตรเนี่ย
ครับ
สหกรณ์ไปรับมา
อืม
กับการคณะกรรมการเนี่ยบอกให้บวกอีกให้บวกให้บวกให้หน่อยสัก10 บาท20
อืม
บาท
อืมอืม
นะฮะที่ต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นสมาชิกมา พูดง่ายๆว่ายังไงสมาชิกก็ต้องมาเซ็นน่ะ
คือ คือในลักษณะเหมือนคอมมิชชั่นน่ะใช่ไหมว่าเอาละสมมุติว่า
เออ ฮะ
ปุ๋ยบริษัทหนึ่งนะ
ฮะ
ปุ๋ยกาขี้วัวแบบนี้นะเข้ามานะมาคุยกับคณะกรรมการคุยกับผู้จัดการว่า
อ่า ฮะ
เอาปุ๋ยผมลองขายเถอะ
ฮะ
นะซื้อปุ๋ยผมหน่อยสัก50ตัน100ตันนะ
ฮะ
แค่ ลองคำสั่งซื้อแค่เนี้ย
ฮะ
เดี๋ยวท่านรับค่าคอมมิชชั่นไปเลยนะกระสอบละ10บาท20บาทนะท่านก็ไปจัดการกันเอง
ฮะ ฮะ แล้วที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้คุณต้น
พอผลสุดท้ายซื้อมาแล้วปุ๋ยนี่มันขายไม่ได้
ขายไม่ได้ก็ค้างสต็อกไง
อ่า
แล้วทีนี้กลายเป็นว่ามันก็เป็นภาระของสหกรณ์แล้วณวันนี้นะฮะมีหลายสหกรณ์นะและที่สำคัญเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมและราชการในส่วนของราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะกรมส่งเสริม
อ่า ครับ อืม
ก็แล้วกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปดูแลในเรื่องบทบาทนี้นะ
อืม ครับ
อย่างเข้าไปดูแลแล้วเสร็จแล้วถามว่าในปีสิ้นปีบัญชีเนี่ยมีสินค้าคงเหลือเยอะไหมมี
อืม อืม
บางสหกรณ์นี่สินค้าคงเหลือนี่ประมาณ 4-5 ล้านเลยนะคุณต้น
อืมอืม
ปุ๋ยนี่เหลือเป็นพันๆตัน
อืม
เอ๊ะไม่รู้จะซื้อขายกันไปทำไมทั้งที่สมาชิกมีความต้องการแค่500ตันหรือ200ตันต่อปี
อืม
แต่กลับกลายว่าปุ๋ยติดมือปุ๋ยค้างสต็อกอยู่เนี่ยเราก็ซื้อมาแล้วด้วยสหกรณ์จ่ายเงินไปแล้ว
อืม ครับ อืม
นี่ก็เป็นภาระของกระบวนการสหกรณ์ที่คณะกรรมการพูดง่ายๆว่าเป็นการ
ครับ
ทุจริตเชิงนโยบาย
อืมก็หรือบางอย่างเช่นว่า
ฮะ
จะก่อสร้าง
อืม
นะแต่ตัวเองเนี่ยมีผลประโยชน์กับการก่อสร้างครั้งนี้นะสมมุติว่าสร้างลานมันก็แล้วกันนะใช้เงินค่อนข้างเยอะ
ฮะ ครับ อือฮึ
นะแต่ตัวเองเนี่ยอาจจะเบื้องหลังอาจจะเป็นผู้รับเหมานะหรือว่าอาจจะมีส่วนได้เสียกับ
ฮะ
ค่าคอมมิชชั่นในการก่อสร้างกับผู้รับเหมาอาจจะผู้รับเหมาคนอื่นนะแต่ถ้า
ก่อสร้าง ฮะ ฮะ
อิงไปราชการไงใช่ไหมว่าผู้รับเหมามันก็ต้องจ่ายให้แต่ทาง
ฮะ
ประธานทางผู้จัดการเพราะนั้นเข้าที่ประชุมคณะกรรมการก็อนุมัติโครงการก่อสร้างลานเทปาล์ม
ฮะ พูดง่ายๆว่า การก่อสร้าง
เทรางลานมัน
ไม่เป็นไปตามแบบแปลนที่กำหนด
ใช่
อย่างเช่นในเทสในเรื่องของความหนาเอาง่ายๆความหนาของปูนความหนาของเหล็กเส้น
อืม
อะไรพวกนี้อย่าง 15 เซนก็เหลือ7เซนเหลือ3เซนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือตรงส่วนนั้นนะมันก็เป็นส่วนแต่ว่าวางนโยบายไง
นั่นแหละมันก็เป็นการทำให้นโยบายเพื่อเอาไง
คือนโยบายตรงจุดนะไอ้ก่อสร้างนั้นแน่นอนนะเพราะว่าผู้รับเหมามันต้องเป็นลดตรงจุดนั้นเพื่อมาจ่ายนะแต่ว่าถามว่าตอนที่พิจารณามันจำเป็นหรือเปล่านะสมมุติว่า
อืม ครับฮะ อือฮึ
ลานมันเนี่ยจริงๆมันยังไม่จำเป็นใช่ไหมแต่ก็จะอนุมัติให้ทำเพื่อให้ไปได้ตรงนั้นมานะซึ่งเนี่ยมันผิดนะผิดว่าเอ๊ะสิ่งที่สหกรณ์จะทำเนี่ยมันจำเป็นหรือยังใช่ไหม
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณรวบรวมมันสำปะหลัง
มันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน
ได้หรือเปล่า
อาจจะรวบรวมได้นิดหน่อยใช่ไหมแต่คุณทำซะใหญ่โตเนี่ย
แต่ ใช่แต่มันเกินความจำเป็น
ใช่
ของการรวบรวมอ่ะพูดง่ายๆในส่วนหนึ่งเนี่ย
อ่า
เงินของคุณที่มีการรวบรวมเนี่ยสมมุติว่าเงินทุนในการรวบรวมมันคุณมีอยู่ประมาณ5
อืม
ล้าน
อืม
แต่คุณซื้อลานซะโอ้โหทำลานสร้างก่อสร้างลานซะใหญ่โตเหมือนคุณต้นว่าเกินความจำเป็นอย่างเงี้ย
สร้างลาน 50 ล้านแบบนี้นะมันเกินความจำเป็นนะ
มันก็เกินความจำเป็นไป
ซึ่งเนี่ยมันเป็นรูปแบบของการทุจริตที่มันเป็นช่องโหว่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยองค์กรอื่นมีไหมมันก็มีถูกไหมแต่ตัวสหกรณ์เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันกระทบนะเพราะว่าสหกรณ์เนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันมาจากพี่น้องสมาชิกใช่ไหมแล้วผลกำไรนะก็ต้องถูกนำมาเพื่อขยายกิจการต่อนะแต่เมื่อมันเกิดการรั่วไหลตรงนี้ไปยังมือของคณะกรรมการมือของผู้จัดการมือของฝ่ายจัดการนะมันก็ทำให้เกิดมีปัญหานะ
ฮะ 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 ครับ ครับ ฮะ ฮะ
พอสมาชิกทราบนะมันก็เกิดการไม่เชื่อมั่นนะในสหกรณ์
ฮะ ครับ
ผลกระทบมันก็จะลากยาวขึ้นมานะ
ฮะ
ทีนี้เนี่ยสิ่งพวกนี้ มันต้อง ทำยังไงล่ะ <laughs> อย่าให้มันเกิดอันนี้คือปัญหาของระบบสหกรณ์เลยคุณศิลป์ว่าจริงไหม
ฮะ จริงฮะเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เจ้าหน้าที่ไปจนถึงคณะกรรมการรวมไปถึงสมาชิก
นะ ครับ ครับ
ตัวสมาชิกเองเมื่อไม่มีความซื่อสัตย์กับสหกรณ์เนี่ยก็มีปัญหาอย่างเช่นว่าสมาชิกเนี่ยทุจริตสหกรณ์ตัวเองยังไง
อืม ครับ
ก็คือหนึ่งในเรื่องของสมมุติว่า สหกรณ์เปิด จุด
จุดรวบรวม
รวบรวมผลผลิตก็คืออย่างยกตัวอย่างข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ยกลับกลายว่าณวันนี้เนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
ข้างบนเนี่ย
ครับ
เป็นข้าวหอมมะลิอะ
อืม
ข้าวเปลือกหอมมะลิแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นข้าวหอมปทุมอะเป็นข้าวหอมจังหวัดละอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็นี่ก็คือเป็นมันเริ่มมาตั้งแต่สมาชิกก็คือเหมือนคุณต้นพูดนะฮะคือว่าถ้าณวันนี้เนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยสามส่วนไม่ว่าเป็นสมาชิกไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจัดการเนี่ยถ้าทุกคนรู้บทบาทหน้าที่แล้วไม่มีความที่จะต้องมาคิดที่จะเอาแก่ได้กับกระบวนการสหกรณ์แล้วคิดที่ไม่เอาเปรียบสหกรณ์ของตัวเองเนี่ยถ้ามีความเข้าใจบทบาทหน้าที่ตรงนั้นดีแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดสิ่งที่เราพูดคุยวันนี้ก็จะไม่เกิดใช่ไหมฮะคุณต้น
อืม อืม เพราะฉะนั้นตัวสหกรณ์เนี่ยจริงๆแล้วผมว่าต่อไปนะถ้าจะแก้ไขเนี่ยผมว่าต้องไปพยายามตัดคนที่ไม่ดีเนี่ยให้มันพ้นจากระบบสหกรณ์ออกไป
ฮะ การตัดไปนั้นก็ดีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เข้าไปควบคุมและดูแลเนี่ยมีความสำคัญพอสมควร
นะ ครับ อืม
แต่ณวันนี้เนี่ยบทบาทหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปควบคุมดูแลเนี่ยได้เข้าไปทำบทบาทหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วหรือยัง
อืม
บางครั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐก็รู้นะแต่ก็ทำเป็นเฉยแต่ก็ทำเป็นแบบเอ๊ะบางครั้งเนี่ยมติของคณะกรรมการที่ประชุมกันประจำเดือนเนี่ยส่งไปที่
ครับ ครับ ครับ
สหกรณ์จังหวัดทุกสหกรณ์นะ
ครับ
ทุกจังหวัดนะประจำเดือนเนี่ยรายงานต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมในส่วนของส่วนที่ตัวเองดูแลเนี่ยก็ต้องเห็นมติละ
ครับ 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 ครับ
จะว่าไม่รู้ไม่เห็นนี่ก็ไม่ได้นะคุณต้นเพราะว่ามติเนี่ยคุณต้องดูว่าสหกรณ์นี้เดือนนี้ประจำเดือนนี้เขาประชุมกันด้วยเรื่องอะไร
ครับ อืม
มติอะไรที่เป็นเรื่องของความเสี่ยงต่อความเสียหายที่ก่อเกิดให้กระบวนการสหกรณ์เสียหายหรือองค์กรนี้เสียหาย
อืม
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปควบคุมดูแลแล้วต้องไม่ต้องควบคุมฮะคือเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปแนะนำ
ครับ
ให้คำชี้แนะแล้วไปท้วงติ่งแล้วว่าเอ้ยอย่างนี้เนี่ยมันจะคุ้มการลงทุนไหม
อืม
มันทบทวนมติได้คุณต้นไม่ใช่ว่าคณะกรรมการลงมติแล้วก็ต้องถือใช้กันไปเลยไม่ใช่
อืม
บางเรื่องนี่สหกรณ์สามารถนำหยิบยกมาทบทวนมติได้
อืม โอเคนะก็ฝากไว้นะทางในเรื่องของการทุจริตและการควบคุมดูแลนะ
ฮะ ครับ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเราค่อยมาคุยกันต่อในเรื่องของรูปแบบการบริหารจัดการที่ดีของต่างประเทศนะรวมทั้งในเรื่องของระบบสารสนเทศนะซึ่งสหกรณ์ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะ
ครับ และกา รจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นเศรษฐกิจอาเซียนนี่โอ้โหกำลังนิยมกันเลยคุณต้นท่านผู้ชมครับ
ครับ ก็อาทิตย์นี้นะเวลาหมดไม่ใช่อาทิตย์นี้ดิวันนี้นะฮะผมจะกลับวันศุกร์เรื่อยเลย
จ้า แน่
<laughs> วันนี้เวลาหมดนะเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ